เรื่องราวใน อี พี นี้นะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมในบ้านอายุร้อยปีนะครับที่ว่ากันว่าเหยื่อที่ถูกฆาตกรรมที่นั่นเนี่ยกลับกลายมาเป็นวิญญาณที่คอยหลอกหลอนคนอยู่ที่นั่นอีกด้วยซึ่งเรื่องราวใน อี พี นี้เนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆเดี๋ยวเราจะต้องไปติดตามกันในลึกลับจับมาเล่า อี พี นี้ครับ สวัสดีครับมาพบกับผม diamond phachara
และฝนพัฒนันค่ะกับลึกลับจับมาเล่า อี พี ที่
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
อี พี นี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่ง อี พี เลยนะที่ฝนเนี่ยชอบมากๆนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในบ้านที่เก่ามาก
อืม
อื
ใช่ เพราะว่ามันเป็นบ้านที่ถูกสร้างเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับแล้วก็มีประวัติที่ถูกฆาตกรรมในบ้านหลังนั้นนะซึ่งเรื่องราวใน
ม
อี พี นี้อย่างที่เล่าไปตอนแรกนะครับว่ามันน่าสนใจมากๆเลยเพื่อนๆก็ต้องไปรอติดตามกันใน อี พี นี้เนาะ
แต่ก่อนอื่นนะคะก็อย่าลืมนะเข้ามาดูแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับแล้วเดี๋ยวเรื่องราวในวันนี้เนี่ยจะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามกันในลึกลับจับมาเล่า อี พี นี้ได้เลยครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับมีเด็กสาววัยรุ่น สอง คนเนี่ยได้ถูกฆาตกรรมในคฤหาสน์ที่ชื่อ Lumber Baron Inn นะครับโดยที่ในคดีฆาตกรรมนี้เองนะตำรวจนะครับไม่สามารถตามหาตัวคนร้ายได้จนกระทั่งเวลาก็ผ่านไป ห้าสิบ ปีแล้วก็ยังตามจับตัวคนร้ายไม่ได้และมันก็ไม่ได้จบเพียงแค่คดีฆาตกรรมตรงนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าวิญญาณของทั้งสองคนเนี่ยกลับไม่ไปเกิดนะวนเวียนอยู่ในคฤหาสน์หลังนั้นและคอยตามหลอกหลอนผู้คนที่อยู่ภายในคฤหาสน์สร้างความหวาดกลัวให้กับแขกที่อยู่ภายในคฤหาสน์หลังนี้เป็นอย่างมากโดยที่คฤหาสน์ lumber baron แห่งนี้นะครับถูกสร้างขึ้นในตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ได้แล้วนะก็คือเมื่อประมาณร้อยกว่าปีก่อนเลยทีเดียวโดยนักออกแบบคนหนึ่งนะครับที่ได้สร้างให้กับครอบครัวตัวเองอยู่แต่ระยะเวลาผ่านไปผ่านมาเนี่ยมันก็ตกทอดรุ่นสู่รุ่นนะครับจนกระทั่งกลับกลายมาเป็นโรงแรมหรือมาเป็นที่พักในที่สุดนะพอมาในช่วงรุ่นหลังๆแล้วเนี่ยตอนที่กลายมาเป็นที่พักแล้วนะครับด้วยความที่อายุมันเก่าแก่เป็นอย่างมากเนี่ยมันก็ทำให้ที่นี่นะครับมันกลับกลายมาเป็นที่ซ่องสุมของพวกวัยรุ่นที่ติดยาอันธพาลต่างๆนานาที่มาทำเรื่องราวผิดกฎหมายกันที่นี่นะครับจนกระทั่งมาถึงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับคาร่าวัย สิบหก ปีนะครับเธอหนีออกจากบ้านมานะแล้วก็ได้มาเช่าห้องพักที่อยู่ในลัมเบอร์แห่งนี้นะครับในช่วงเวลานั้นเองนะที่เธออยู่ไปอยู่มาเนี่ยอยู่มาวันหนึ่งนะครับเธอก็ได้กลับไปคืนดีกับพ่อแม่ในวันเกิดอายุครบ สิบเจ็ด ปีนะครับเธอได้บอกกับพ่อแม่ว่าอีกสี่วันเธอจะย้ายกลับมาอยู่บ้านและรวมไปถึงเธอก็บอกข่าวดีกับพ่อแม่ด้วยว่าเดี๋ยวเธอจะทำงานไปด้วยแล้วก็กลับมาเรียนด้วยซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยถูกไหมครับเพียงแต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่ได้กลับบ้านไปนะครับเพราะว่าในช่วงวันนั้นเองนะหลังจากวันเกิดเธอเธอกลับไปที่ห้องพักนะครับและในวันนั้น ปรากฏว่ามีชายคนนึงเป็นชายปริศนานะครับบุกเข้าไปภายในห้องพักของเธอนะครับแล้วก็ได้จัดการล่วงละเมิดเธอหลังจากนั้นก็ได้รัดคอเธอจนสิ้นใจในวันนั้นอย่างน่าเศร้าเลยทีเดียวแต่เรื่องราวมันก็ไม่ได้จบแค่นั้นนะครับเพราะว่าในขณะที่เธอกำลังถูกจัดการนะครับก็ได้มีคนเข้ามาภายในห้องเธอหญิงสาวคนนั้นก็คือวีเวอร์นะครับซึ่งวีเวอร์คนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนสาวของคาร่านั่นเองนะครับเธอเนี่ยกำลังมาเยี่ยมคาร่าพอดีเลยแล้วก็ได้มาเจอตอนที่โจรกำลังจัดการกับคาร่านะครับนั่นจึงทำให้หลังจากจัดการคาร่าจนสิ้นใจไปแล้วเนี่ยโจรคนนั้นก็ได้จัดการกับวีเวอร์ต่ออีกคนนึงนะครับหลังจากนั้นโจรคนนี้ก็เลยได้หลบหนีไปนะเวลาก็ผ่านไปประมาณสองวันนะครับก็มีคนมาพบร่างของทั้งคู่โดยที่คาร่าเนี่ยถูกรัดคอจนสิ้นใจบนที่นอนส่วนวีเวอร์เนี่ยเธอถูกปืนนะครับยิงจนเสียชีวิตแล้วก็นอนอยู่ใต้เตียงของคาร่าอีกทีหนึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมที่น่าเศร้าแล้วก็สยดสยองเป็นอย่างมากเลยที่โด่งดังมากที่สุดคดีหนึ่งในเดนเวอร์ในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เลยทีเดียวนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยตำรวจพยายามเข้ามาทำคดีนะแต่ทางตำรวจเนี่ยก็ไม่สามารถตามหาจับตัวคนร้ายได้จนกระทั่งเวลามันก็ล่วงเลยไปนานนะครับก็ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้อีกเวลามันก็ผ่านไปเรื่อยๆนะครับคฤหาสน์หลังนี้ก็ทรุดโทรมลงไปเรื่อยๆนะครับตามอายุของมันเลยจากแต่เดิมที่มันน่ากลัวอยู่แล้วมันก็เละเทะลงไปมากขึ้นกว่าเดิมอีกจนกระทั่งมาถึงจุดเปลี่ยนนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ตระกูลเคลเลอร์ได้เข้ามาซื้อคฤหาสน์หลังนี้แล้วก็ได้ปรับปรุง renovate โฉมใหญ่เลยเปลี่ยนจากคฤหาสน์ที่ทรุดโทรมให้กลายมาเป็นโรงแรมแนว antique นะครับก็คือนิยมความโบราณนั่นเองซึ่งพวกเขาก็ได้บริหารที่นั่นได้อย่างดีเลยแหละแต่มันก็ไม่ได้มีแค่นั้นนะครับเพราะว่าหลังจากที่พวกเขาเปิดโรงแรมเนี่ยมันก็มักจะมีแขกนะครับคอยมาบอกว่าได้พบเจอกับวิญญาณผู้หญิงสองคนด้วยกันนะครับซึ่งว่ากันว่ามันก็คือวิญญาณของทั้งคู่ที่ได้จากไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นั่นเองนะครับซึ่งเรื่องราวตรงนี้เองเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปฟังกันต่อนะครับว่าเรื่องราวความเป็นมาของบ้านหลังนี้นะกว่าที่จะมาเกิดเหตุการณ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ที่เป็นโศกนาฏกรรมใครเป็นคนสร้างอะไรยังไงกันแน่รวมไปถึงเรื่องราวของวิญญาณร้ายที่มาตามหลอกหลอนว่ามันใช่วิญญาณของทั้งคู่จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราต้องไปฟังกันต่อได้เลยเดี๋ยววันนี้เนี่ยน้องฝนจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังกันต่อนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นในคดีนี้และเรื่องราวนี้กันแน่
ต่อไปเนี่ยเรามาดูประวัติศาสตร์ยุคแรกเริ่มเดิมทีเลยของ Lumber Baron กันว่าในสมัยก่อนเนี่ยโรงแรมผีสิงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะที่แห่งนี้เนี่ยมันก็ต้องย้อนกลับไปจนถึงปี หนึ่งพันแปด แปดร้อยเก้าสิบ เลย โดยที่นี่แต่ก่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นโรงแรม แต่ว่ามันเป็นคฤหาสน์นะของชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าจอห์นเมาส์ โดยตัวของจอห์นเมาส์เนี่ยเป็นผู้อพยพชาวสกอตที่ย้ายมาอยู่ที่รัฐโคโลราโดแห่งนี้ โดยจุดเริ่มต้นของคฤหาสน์หลังนี้เลย เขาเนี่ยต้องการที่จะสร้างที่นี่ขึ้นเพื่อที่จะให้เป็นที่อยู่ของครอบครัวเขาเอง รวมถึงภรรยาสุดที่รักของเขาและลูกๆอีกห้าคนด้วย หลายคนเนี่ยก็อาจจะงงนะว่าผู้อพยพเนี่ยจะมีเงินมากมายที่จะสร้างคฤหาสน์เหล่านี้ได้ยังไง ฝนเนี่ยก็ต้องเล่าประวัติของนายจอห์นเมาส์คนนี้ก่อนละกันเนาะ ซึ่งนายจอห์นเมาส์เนี่ยเขาเป็นเหมือนกับช่างไม้ที่มีความเชี่ยวชาญ มีความชำนาญในเรื่องของอุตสาหกรรมการก่อสร้างที่เกี่ยวข้องกับไม้แปรรูปทั้งหลายทั้งแหล่ ทีนี้เนี่ยพอเขาย้ายมาอยู่ที่นี่ก็ได้ทำมาหากินที่เกี่ยวข้องกับพวกไม้แปรรูปทั้งหมดนะ จนเขากลายเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงแล้วก็คร่ำหวอดในวงการอุตสาหกรรมไม้แปรรูปขึ้นมา พอเขารวยแล้วก็มีชื่อเสียงมากพอแล้วเนี่ยเขาก็เลยได้ไอเดียขึ้นมาว่าอยากจะสร้างคฤหาสน์เพื่อที่จะให้เป็นของขวัญแก่ภรรยาแล้วก็ลูกๆของเขาเอง แต่แน่นอนว่าการที่จะสร้างคฤหาสน์ธรรมดาก็คงจะไม่เป็นที่น่าจดจำ และด้วยความที่ตัวเองเนี่ยก็มีความสามารถแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของไม้แปรรูป มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยปิ๊งไอเดียในการสร้างคฤหาสน์หลังนี้ขึ้นมา โดยคฤหาสน์ที่เขาสร้างเนี่ยก็มีขนาดพื้นที่ใช้สอยถึง แปดพันห้าร้อย ตารางฟุตเลยทีเดียว ซึ่งก็เรียกได้ว่าใหญ่มากๆ และด้วยความที่เขาเนี่ยร่ำรวยจากอุตสาหกรรม มีการก่อตั้งบริษัทต่างๆนานา มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยมีทรัพย์สินเยอะแยะมากมายนะ เขาจึงได้ทุ่มเงินมหาศาลในการที่จะสร้างคฤหาสน์หลังนี้ เพื่อเป็นเหมือนกับแลนด์มาร์กอย่างหนึ่ง นี่คือเจ้าของของบริษัทที่เกี่ยวข้องกับโรงงานไม้แปรรูป มันก็ต้องยิ่งใหญ่อลังการ สวยงามแล้วก็ตรงตามคอนเซ็ปต์ที่เขาอยากได้ด้วย คฤหาสน์หลังนี้เนี่ยนอกจากใหญ่แล้วยังไม่พอนะ เพราะว่าพื้นที่ใช้สอยด้านใน เขาค่อนข้างที่จะมีความละเอียดละออในการก่อสร้างมากๆ โดยแต่ละห้องของคฤหาสน์หลังนี้มีการใช้ไม้แปรรูปที่แตกต่างชนิดกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นไม้โอ๊ก ไม้เชอรี่ ไม้มะเดื่อ ไม้เมเปิล แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลย พอใช้ไม้ที่หลากหลายเนี่ย เขาก็ได้มีการแกะสลักตามเสา ตามเฟอร์นิเจอร์ แม้กระทั่งเตาผิงที่อยู่ในบ้านในแต่ละจุด ก็ได้มีการใช้ไม้มาประกอบ แล้วก็แกะสลักไว้อย่างสวยงาม ห้องอาหารเอ่ย ห้องพักรับรองแขกเอ่ย ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือประณีตมากๆ เหมือนกับเป็นพิพิธภัณฑ์โชว์ไม้แปรรูปอะไรทำนองนั้นเลย ซึ่งตามคอนเซปต์เดิมของนายจอห์นเมาส์เนี่ย เขาก็ต้องการที่จะให้บ้านของเขา เวลาแขกไปใครมา มาดูบ้านแล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่ามันสวย มันเหมือนกับเป็นการแบบโชว์พิพิธภัณฑ์ไม้ในบ้านของตัวเอง นั่นคือสิ่งที่เขาตั้งใจนะตอนแรก นอกจากนี้ห้องนอนหรือห้องพักรับรองแต่ละห้องเนี่ยก็ยังมีความสะดวกสบายอีก ไม่ว่าจะเป็นการมีห้องน้ำในตัว รวมถึงมีโทรศัพท์แต่ละห้อง ถ้าย้อนกลับไปในสมัยก่อนเนี่ยบ้านใครหรือคฤหาสน์ไหนมีโทรศัพท์เนี่ยมันก็เรียกได้ว่ามีฐานะแล้วก็ร่ำรวยหรูหราที่สุดแล้ว แล้วหลังจากนั้นจอห์นเมาส์ก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ แต่ก็อยู่ได้ไม่นาน เพราะว่าเมื่อลูกๆเนี่ยต่างก็โตขึ้น ก็ต้องแยกย้ายแล้วก็ไปทำงานต่างถิ่น ไปอยู่ที่อื่น แม้กระทั่งภรรยาเองเนี่ยก็ย้ายไปอยู่ในเมืองตามลูกๆไปด้วย นั่นก็เลยทำให้คฤหาสน์แห่งนี้เนี่ยมันก็ไม่มีใครอาศัยอยู่เลย จนในช่วงปี พันเก้าร้อยหก เนี่ยมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยต้องขายคฤหาสน์หลังนี้ไปให้เจ้าของคนอื่นๆแทนตามคำบอกเล่าของฟอร์ดคาสันผู้ที่จัดการเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ เขาเนี่ยก็ได้บอกว่าคฤหาสน์เหล่านี้เนี่ยก็ได้ถูกเปลี่ยนมือไปหลายคนเลยทีเดียว จนกระทั่งเวลาผ่านไปช่วงประมาณปี พันเก้าร้อยห้าสิบหกสิบ ประมาณนี้ สถานที่เหล่านี้เนี่ยจากที่มันเคยเป็นคฤหาสน์หรูหรา ก็กลับกลายมาเป็นตึกแถวแทน เพราะว่ามีการรีโนเวทแล้วก็ทำเป็นอพาร์ตเมนต์ปล่อยให้เช่าจนกระทั่งมาจนถึงช่วงปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มันก็ได้เกิดเหตุที่น่าสลดอย่างที่ไดมอนด์ได้เล่าไปก่อนหน้านี้ พอหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น ก็ไม่มีใครกล้าเช่าแล้วก็เข้ามาอยู่ที่นี่ จนเวลาผ่านไปจนถึงปี พันเก้าร้อยเก้าสิบ โรงแรมที่นี่เนี่ยมันก็กลายเป็นที่ที่ถูกปล่อยทิ้งร้างเฉยเลย เพราะว่ามันก็ไม่มีคนเข้ามา รวมถึงมีข่าวลือเยอะแยะมากมาย ว่าโรงแรมนี้เนี่ยเป็นโรงแรมผีสิง ตามคำบอกเล่าจากปากต่อปากใครหลายๆคนก็มองว่าที่นี่เนี่ยเวลาไปพักมักจะเจอเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้น แล้วก็หาคำตอบไม่ได้ จนกระทั่งปี พันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด สถานที่เหล่านี้เนี่ยก็ได้ถูกเปลี่ยนถ่ายเจ้าของไปยังจูลี่เคลเลอร์ ซึ่งจูลี่เนี่ยก็ได้มีการบูรณะสถานที่ที่นี่เนี่ยอีกครั้งหนึ่ง และอย่างที่ฝนได้บอกว่าพอมันเปลี่ยนเจ้าของไปหลายคน มีการรีโนเวทหลายครั้ง แต่มันก็ยังทรุดโทรมเหมือนเดิมอยู่ดี พอเจ้าของคนสุดท้ายในช่วงปี พันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ก็คือจูลี่เนี่ยเขาก็ได้มีการเปลี่ยนรีโนเวทครั้งใหญ่โดยการรีโนเวทครั้งใหญ่นี้สถานที่นี่เนี่ยมันก็ได้ถูกเปลี่ยนให้ไปเป็นสถาปัตยกรรมในลักษณะของควีนแอนก็คือมีความหรูหราแล้วก็กลิ่นอายของความเป็นลูกผู้ดีเก่าอะไรทำนองนี้ จนทำให้ที่นี่เนี่ยก็ได้เปลี่ยนมาเป็น Lumber Baron Inn and Garden ก็คือทำเป็นโรงแรมเปิดให้คนได้เข้าพักในขณะเดียวกันก็ได้มีการจัดสวนหย่อมให้มันดูหรูหราแล้วก็สวยงามสไตล์อังกฤษนั่นเอง โดยในปัจจุบันในโรงแรมนี้ก็ยังคงเปิดให้บริการอยู่ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเข้าพักรวมถึงการเช่าสถานที่ในการจัดงานต่างๆ ซึ่งดูเหมือนกับว่าภาพลักษณ์เนี่ยมันก็ดีขึ้นแล้ว แต่มันก็ยังไม่วายมีข่าวลือขึ้นมาอีกนะ เพราะว่ามีคนเนี่ยได้เข้ามาพักที่นี่ แล้วก็ได้มีการเขียนคอมเมนต์ลงไปว่าเขาเนี่ยได้เจอกับเหตุการณ์แปลกประหลาดในโรงแรมแห่งนี้ ซึ่งไม่สามารถที่จะหาคำอธิบายได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งเดี๋ยวฝนเนี่ยก็จะยกตัวอย่างมาสักประมาณเคสสองเคสเนาะบางคนเนี่ยที่เข้าพักเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาได้พบกับวิญญาณประหลาดอยู่ตรงบริเวณโถงทางขึ้นบันได ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีใครพิสูจน์นะว่าเออวิญญาณที่เจอเนี่ยเป็นใครกันแน่ รวมถึงมีผู้เข้าพักบางคนเนี่ยที่เขาเนี่ยได้ออกมาเขียนคอมเมนต์หรือรีวิวสถานที่เหล่านี้ว่าเขาเนี่ยรู้สึกเหมือนมีลมเย็นๆอะไรบางอย่างปะทะที่ต้นคออย่างจัง เหมือนกับมีวิญญาณวิ่งผ่านหรือเดินผ่านอะไรทำนองนี้ ซึ่งหลายคนเนี่ยที่เขาได้เข้ามาเนี่ยเขาก็มีการตีความไปต่างๆนานาว่าวิญญาณที่ผู้เข้าพักเจออาจจะเป็นเหยื่อสองรายที่เคยโดนฆาตกรรมในโรงแรมแห่งนี้ก็ได้เมื่อหลายสิบปีก่อน แต่บางคนเนี่ยก็บอกว่าสถานที่นี่เนี่ยมันไม่ได้มีเพียงแค่วิญญาณของสองหญิงสาวที่เป็นเหยื่อที่เคยโดนฆาตกรรมเมื่อหลายปีก่อน แต่ว่าอาจจะมีวิญญาณของลูกชายเจ้าของคนแรกในบ้านที่เป็นเจ้าของคฤหาสน์เหล่านี้ก็ได้ เพราะว่าคฤหาสน์นี้เนี่ยมันก็ถูกสร้างมา ถ้าจะให้นับเนี่ยมันก็ร้อยกว่าปีแล้วพอเรื่องราวนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องข่าวเช้าเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมีเจ้าของคนก่อนหน้าเขาก็ได้มีการออกมาพูดคุยหรือว่าคอมเมนต์บอกเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันว่าในช่วงที่เขาเนี่ยได้เข้ามารีโนเวทที่นี่ครั้งใหญ่ก็ได้เจอเหตุการณ์ประหลาดไม่ว่าจะเป็นได้กลิ่นสูบไปอยู่ในห้องทำงานหรือห้องโถงขนาดใหญ่ของคฤหาสน์แห่งนี้รวมถึงบางทีก็มีความรู้สึกเหมือนกับเย็นๆที่คอซึ่งมันเป็นการเย็นแบบไม่ใช่ลมพัดธรรมดาพอเรื่องราวนี้เนี่ยมันก็ยิ่งโด่งดังมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ มันเลยทำให้มีกลุ่มคนบางคนที่ไม่ว่าจะเป็นนักปีศาจวิทยาหรือเป็นกลุ่มคนที่ล่าท้าผีต่างก็ได้เข้า booking มาที่โรงแรมนี้แล้วก็มานอนมาอาศัยอยู่ที่นี่เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าวิญญาณเนี่ยมีจริงหรือเปล่าก็ได้มีการขนเครื่องมือที่ใช้ในการตรวจจับวิญญาณมาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวแล้วด้วยสถานที่แห่งนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะโด่งดังมากๆนะถึงขั้นที่แบบว่า Netflix เนี่ยได้เอามาทำเป็นสารคดีเลยมีชื่อว่า twenty-eight Haunted ถ้าฝนจำไม่ผิดนะซึ่งมันเป็นสารคดีที่เขาเนี่ยได้มีการเอาผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของผีในเรื่องของการล่าท้าวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยมาแบ่งทีมกันเป็นสามทีมแล้วก็หนึ่งในทีมนั้นเนี่ยได้มาอาศัยอยู่ที่โรงแรม Lumber Baron แห่งนี้ด้วยภายใน ยี่สิบแปด วันเพื่อที่จะมาดูหรือว่าพิสูจน์ว่าที่นี่เนี่ยมีวิญญาณจริงไหมแต่หลายคนเนี่ยต่างก็ปักใจเชื่ออย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าโรงแรมบารอนแห่งนี้เนี่ยจะต้องมีวิญญาณของหญิงสาวที่เคยเป็นเหยื่อฆาตกรรมในช่วงปี เจ็ดสิบ อย่างแน่นอนแล้วในช่วงระยะเวลา ยี่สิบแปด วันนี้เนี่ยเขาก็ได้มีการพิสูจน์กันมีการเจอสิ่งผิดปกติอะไรหลายอย่างในบ้านสิ่งของเครื่องใช้หรือความรู้สึกของคนที่มีเซนส์ได้เข้าไปอยู่เนี่ยมันเป็นยังไงอันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปตามดูกันในสารคดีใน Netflix ได้แล้วกลายเป็นว่าเรื่องราวนี้เนี่ยมันก็จบลงตรงที่ว่าหลายคนก็เชื่อไปแล้วนะว่าโรงแรม Lumber Baron Inn and Garden แห่งนี้เนี่ยมีวิญญาณของเธอสองคนที่ถูกฆาตกรรมอย่างแน่นอน
ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวที่พวกเราเนี่ยนำมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันในวันนี้
ใช่แล้วนะคะก็เป็นเรื่องสั้นๆนะคะที่เอามาเล่าให้ฟังนะเพื่อนๆแต่ว่าอยากจะบอกอีกนิดนึงก็คือมีใครหลายๆคนเนี่ยที่เขาเข้าไปอยู่ที่เนี่ย มีคนอ้างถึงว่าเจอวิญญาณของเธอสองคนนั้นจริงๆ แต่ว่าคดีอ่ะมันก็ยังไขไม่ได้นะ
อืม
เพราะว่าตามที่ฝนได้เล่าไปก่อนหน้านี้ค่ะว่ามันจะมีทีมงานของ Netflix ที่เขาได้เอาพวกนักปีศาจวิทยารวมถึงแม่หมอ หรือคนที่เขาแบบมีความสามารถทางด้านการสื่อสารด้านจิตวิญญาณอ่ะเขาก็พยายามที่จะเข้าไปสื่อสารกับเธอสองคนนั้นเหมือนกัน เพื่อที่จะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ทำไมเธอถึงโดนฆาตกรรม แล้วคนร้ายเป็นใครนะแต่เขาเนี่ยกลับบอกว่ามีพลังงานบางอย่างที่ไม่ใช่ดวงวิญญาณของเธอสองคนน่ะมาปิดบังประสาทสัมผัสหรือการสื่อสารกันระหว่างคนกับผี มันก็เลยทำให้ยังไม่รู้นะว่าใครเป็นคนฆ่าเธอ
อืมใช่เพราะว่าที่พวกเราเล่าไปเนาะ part ในการที่จะบอกว่าคนร้ายคือใครเนี่ยมันหายไปเพราะว่ามันไม่มีลงบันทึกไว้เลยเพียงแต่ว่ามีการบอกแค่ว่าคนร้ายเนี่ยก่อคดีแล้วก็หายไปเลย
อืม ใช่แล้วนะคะ เราก็พยายามหาอย่างที่สุดแล้ว รวมถึงฝนเนี่ยก็ได้ลองเข้าไปดูสารคดีใน Netflix ด้วยนะ มันก็ได้คำตอบในลักษณะประมาณว่ายังไม่รู้ เพราะว่ามีวิญญาณตัวอื่นๆมาแบบตัดการสื่อสารระหว่างคนกับมนุษย์ไว้อื
อืม
ม
ใช่ถ้าใครที่เคยเข้าไปดูเรื่องราวนี้ใน Netflix เนี่ยก็มาร่วมพูดคุยกับพวกเราได้นะครับ
ใช่แล้วนะคะ หรือเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงนะ ก็ลองมาพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ หรือเพื่อนๆที่เป็น เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศเนาะ ใครที่อยู่ในรัฐที่มีคฤหาสน์หลังนี้ แล้วเคยแวะเวียนไปก็มาลองแชร์ประสบการณ์กับพวกเราได้ค่ะ
เขาจะไปทำไม
เรายังอยากไปเลย
เหรอเราอยากไปเหรอ
ใช่
เราหรือเธออยากไป
<laughs> ไม่ก็คือจริงๆอะค่ะ คือถ้าเราดูจากลักษณะของคฤหาสน์ภายนอกหรือว่าโรงแรมเนี่ยมันสวยมาก
อืม
แต่ฝนน่าจะไม่กล้าไปนอนนะ แค่แบบไปดูเฉยๆได้
อืมดูข้างนอกใช่ไหม
ดูข้างนอกไม่กล้าเข้าไปข้างใน
เออ เดี๋ยวเข้าไปดูแล้วเดี๋ยวเกิดเจอจริงๆขึ้นมาเหมือนที่คนอื่นเขาเจอนี่ก็คือแย่เลยอะใช่ไหม
มันมีหลายเหตุการณ์ แต่ที่ฝนยกตัวอย่างมาที่เล่าไปตะกี้ฝนยกแค่ว่ามีคนเจอวิญญาณอยู่ตรงโถงทางเดินโรงแรม
อืม
กับอีกอันนึงก็คือได้กลิ่นสูบไปในห้องอืม
อืม
ทั้งๆที่ไม่มีคนสูบอะไรประมาณนี้ แต่จริงๆก็มีเหตุการณ์อื่นอีก
ใช่แล้วนะครับใครที่คิดเห็นอะไรยังไงก็มาร่วมพูดคุยกับพวกเราได้ที่ด้านล่างคอมเมนต์นะครับ
อยากฟังเรื่องไหนเป็นพิเศษในอาทิตย์หน้าก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพวกเราได้นะคะ
ครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก่อนจะลากันไปเพื่อนๆก็อย่าลืม
กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราเหมือนเดิมนะครับ
ใช่แล้วครับแล้วเดี๋ยวเรื่องราวน่าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็รอติดตามกันได้เลยสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ
สวัสดีจัง
สวัสดีครับ